สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับนกนางนวลไบรตัน เจ้าถิ่นของเจอร์เกนคล็อปเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยการคว้าชัย 2 นัดรวด ในการบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์และเวสต์แฮมด้วยสกอร์ 3-1 ทั้ง 2 นัดทำให้ตอนนี้ขึ้นมารั้งอันดับ 3 ของตาราง แต่คืนนี้ต้องเช็คความฟิตของซาดิโอมาเน่ว่าจะพร้อมลงล่าตะข่ายร่วมกับโมซาลาห์และโรเบโต เฟร์มิโนหรือไม่ ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือแกรแฮมพอตเตอร์กำลังเล่นอย่างมั่นใจเช่นกัน 3 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะ 2 เสมอ 1 แถมไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลย โดยเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 ทำให้ตอนนี้แม้ว่าจะรั้งอันดับ 17 ของตาราง แต่มีคะแนนทิ้งห่างโซนตกชั้นอยู่ถึง 7 แต้ม โดยความหวังในแนวรุกยังฝากไว้กับคู่หัวหอกนิวโมเปและเรนโดทอสซาแม้ว่าชื่อชั้นศักยภาพลิเวอร์พูลจะเหนือกว่า แต่ไบรตันกำลังเล่นได้อย่างเหนียวแน่นมั่นใจ เกมนี้จะมาเน้นรับแล้วรอโต้กลับลิเวอร์พูลแม้ว่าเกมบุกจะดีแต่เกมรับยังมีปัญหา ผมมองว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลถึงจะชนะก็ชนะไม่ขาดอย่างแน่นอน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.